เป็นยอดเขาในฝันของนักปีนเขาทั่วโลกเลยนะคะสำหรับเทือกเขาเอเวอเรสต์ถึงแม้บางคนจะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตามค่ะและวันนี้มีข่าวดีสำหรับคนไทยที่เป็นนักปีนเขาคนที่สองที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จก็คือทันตแพทย์หญิงณภัสพรชำนาญสิทธิ์และเป็นการเผชิญปราการธรรมชาตินะคะถึงแม้จะต้องใช้ชีวิตเข้าแลกค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
ที่ความสูง แปดพันแปดร้อยห้าสิบ เมตร ของยอดเขาเอเวอเรสต์ คือโจทย์ท้าทายนักปีนเขาทั่วโลก ตลอดเส้นทางพิชิตยอดเขาถูกแบ่งเป็น ห้า จุด จุดแรกคือ base camp มีความสูงประมาณ ห้าพัน เมตร จากระดับน้ำทะเล นักปีนเขาต้องใช้เวลากว่า หนึ่ง สัปดาห์เพื่อเดินทางไปจุดนี้ และพักผ่อนอีกหลายวันเพื่อปรับสภาพร่างกายให้คุ้นชินกับสภาพอากาศติดลบ สี่สิบ องศาเซลเซียส จากนั้นเดินทางไปแคมป์ที่หนึ่ง สูง ห้าพัน ถึง หกพัน เมตร หรือที่เรียกว่า Acclimatization เป็นระดับความสูงที่นักปีนเขาจะได้ปรับสภาพร่างกายเพื่อรับมืออากาศที่เบาบางลง ฐานต่อไปคือแคมป์สอง Adaptation ความสูง หกพัน ถึง เจ็ดพันแปดร้อย เมตร ที่นี่การฟื้นตัวของร่างกายในระยะยาวจะไม่สามารถทดแทนพลังงานที่สูญเสียไปได้ ฐานที่สาม Dead Zone เป็นชื่อที่อาจสะท้อนระดับความอันตรายที่ความสูง เจ็ดพันแปดร้อย เมตร ถึง แปดพันหกร้อย เมตร ที่นี่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวหรือพักฟื้นได้ จุดนี้มีอากาศเบาบาง ระดับออกซิเจนเหลือเพียงหนึ่งในสามของระดับน้ำทะเล ศักยภาพร่างกายลดลง เป็นจุดที่นักปีนเขาต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อเพื่อพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์หรือไม่ ถัดไปคือแคมป์สี่ Ultimate ความสูง แปดพันหกร้อย เมตรขึ้นไป ตั้งแต่ฐานนี้ขึ้นไปถึงยอดเขามนุษย์ไม่สามารถใช้ชีวิตได้หากไม่มีถังออกซิเจนหรืออุปกรณ์ช่วยเหลืออื่น เป็นจุดพักสุดท้ายที่นักปีนเขาใช้พักผ่อนชั่วคราวก่อนเดินทางสู่ยอดเขา ล่าสุดทันตแพทย์หญิงณภัสพรชำนาญสิทธิ์คือคนไทยคนที่สองที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์และอยู่ระหว่างเดินทางลงจากเขา คาดการณ์ว่าต้องใช้เวลาอีกหลายวันจึงเดินทางสู่เชิงเขาได้ ทันตแพทย์หญิงณภัสพรเดินทางไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์พร้อมนายคมรัตน์พิชิตเดชเมื่อปลายเดือนมีนาคมและเริ่มภารกิจร่วมกับไกด์นำทางชาวเซอร์ปา แต่นายคมรัตน์ได้ล้มเลิกกลางคันเนื่องจากมีปัญหาสภาพร่างกาย ทีมงานระบุว่าภารกิจสำคัญอันดับหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้คือกลับลงมาอย่างปลอดภัย ส่วนการพิชิตยอดเขาเป็นภารกิจรอง มีผู้ร่วมติดตามผ่านโลกออนไลน์ร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก
คืนนี้สักครู่นะคะคุณวิ